อสังหาริมทรัพย์ โอกาสแห่งการลงทุนที่ต้องใช้ทั้งเวลาและทำเลที่เหมาะสม กลับมาเลยอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับคลิปสรุป เรื่องเล่าหลังฟังจากคลาสที่ หก ของ The Influencer Financial and Investment คราวนี้อาจารย์คิมจากช่องชื่อดัง Kim Property มาสอนเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์และทองคำครับ โดยผมก็สรุปประเด็นมาได้เป็นประมาณนี้ อสังหาริมทรัพย์คือสิ่งที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ เช่น บ้าน คอนโด อาคารสำนักงาน หรือที่ดินเป็นต้น โดยอาชีพหลักๆเกี่ยวกับการลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับ มีอยู่ สาม อย่าง ได้แก่ หนึ่ง นักพัฒนาและเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ ซื้อหรือก่อสร้างอสังหาขึ้นมา จากนั้นก็ปล่อยขายไม่ก็ปล่อยเช่า ความเสี่ยงก็คือไม่มีผู้เช่า เนื่องจากเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นสักอย่าง ขายไม่ออก เพราะว่าตั้งราคาสูงเกินไป หรือขายผิดจังหวะจนทำให้ราคาอสังหาตก และเมื่อราคาอสังหาตกขาดทุนไม่เงยเงินมาพอผ่อนชำระหนี้ที่ตัวเองกู้มาเพื่อก่อสร้างอสังหาทำให้อสังหาที่อุตส่าห์สร้างมาก็โดนยึดภายใน เก้าสิบ วัน แนวทางการแก้ไขนะครับก็คือ เราต้องเลือกทำเลที่เหมาะสมและตั้งราคาให้สอดคล้องกับกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย ส่วนอาชีพที่สองก็คือ นักปรับปรุงและรีโนเวทอสังหาริมทรัพย์ ซื้ออสังหาเก่าๆมา แล้วก็นำมารีโนเวทเพื่อเพิ่มมูลค่าก่อนที่จะนำไปขายหรือไม่ก็ปล่อยเช่า ความเสี่ยงของธุรกิจแบบนี้เหมือนกับอันแรก แต่มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นมาอย่างหนึ่งก็คือ ต้นทุนรีโนเวทสูง จนอาจทำให้เรากู้จนเกินตัว จนเกิดปัญหาทางด้านการเงินได้แนวทางการแก้ไขก็คือ เราควรที่จะบริหารงบให้ประมาณให้เหมาะสม แล้วก็คอยวางแผนปรับปรุงตามความจำเป็น อาชีพที่สาม นายหน้าอสังหา ความเสี่ยงที่ค่อนข้างต่ำ เนื่องจากว่าอาชีพของเขาเนี่ยต้องแค่หาลูกค้าติดต่อต่อรอง จากนั้นก็ทำการตลาดเพื่อขายอสังหานั้นเท่านั้นเอง ข้อดีของธุรกิจแบบนี้ก็คือความเสี่ยงต่ำ และให้ผลตอบแทนถ้ามีเครือข่ายและกลยุทธ์ทางการตลาดที่ดี เคล็ดลับก็คือพยายามเอาความเป็นตัวเองออกมา ในการที่เราจะทำโฆษณาหรือขายอสังหามาทำให้ดูเด่นมากขึ้น และเพิ่มความเชื่อถือบวกกับเพิ่มค่าคอมมิชชั่นที่เราจะได้รับได้ การเลือกทำเลเป็นหัวใจสำคัญของการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ ทำเลที่ดีย่อมเพิ่มมูลค่าอยู่เสมอ เช่น ที่ดินในตัวเมืองซึ่งอาจจะยังร้างอยู่ ก็อาจจะกลับมาเป็นทำเลทองในอนาคตก็ได้ และแต่พื้นที่มีความต้องการที่แตกต่างกัน เช่น ในเมือง แม้แต่ที่ดินจะราคาแพง แต่ถ้าอยู่ใกล้พวกรถไฟฟ้าย่านชุมศูนย์ทำธุรกิจเนี่ย ก็ทำให้แม้ว่าจะราคามันจะสูงแค่ไหนก็ยังจะมีคนที่จะเอาอยู่ ส่วนที่ดินในต่างจังหวัด ถึงแม้ว่าจะราคาถูกกว่าและน่าซื้อกว่าในบางที่ แต่ก็ตามเราก็ต้องตรวจสอบก่อนว่า มีศักยภาพในการที่นำมาพัฒนาได้อีกหรือเปล่า หรือแม้แต่ที่ดินตาบอด หรือที่ดินที่ไม่มีทางเข้าออกนอกจากถูกที่ดินอื่นห้อมล้อมไปหมดเลย ก็ยังสามารถสร้างโอกาสในการลงทุนได้ หากมีวิธีการจัดทำเลและ การบริหารจัดการอย่างชาญฉลาด หลังจากนี้อาจารย์คิมก็ได้ มาแชร์เรื่องบทเรียนสำคัญในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ให้กับเราอีกด้วยครับ อาจารย์คิมเริ่มลงทุนในอสังหาตั้งแต่อายุ ยี่สิบสี่ ปี และพบว่าสิ่งสำคัญในการลงทุนอสังหาเลยก็คือ ข้อมูลที่ถูกต้อง เนื่องจากส่วนใหญ่แล้วนายหน้าหรือเจ้าของสินทรัพย์เนี่ยมักมีการโปรโมทเกินจริงอยู่เสมอ จึงทำให้ข้อมูลที่ได้ออกมาเนี่ยมันแทบจะเชื่อถือไม่ได้เลย เช่นบางครั้งบอกว่าจะมีโครงการห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่มาตั้งปึ้งอยู่ตรงหน้าอสังหาที่เราจะซื้ออยู่ พอเราซื้อไปปุ๊บผ่านไปสิบกว่าปีแล้ว อ้าว ยังไม่เห็นมีอะไรมาโผล่เลยนี่นา เผลอๆทำให้ข้อมูลจากแม่บ้านหรือคนแถวนั้นจะน่าเชื่อถือมากกว่าซะอีก นอกจากนี้ การกู้เงินใน ทางที่เราจะนำไปซื้ออสังหาริมทรัพย์เพื่อมาลงทุนเนี่ย บางทีมันอาจจะดูง่ายเพราะเรามีเครดิตที่ดี แต่มันก็เต็มไปด้วยค่าใช้จ่ายแฝงอยู่ตลอด เช่นพวกภาษีค่านายหน้าอะไรต่างๆ ซึ่งถ้าไม่ได้รับการบริหารจัดการที่ดี อาจจะเกิดการขาดทุนระหว่างการทำกิจการได้ครับ อาจารย์คิมได้เผชิญกับวิกฤต ในตอนนั้นเมื่อกำหนดราคาค่าเช่าของคอนโดสูงเกินไป และก็ ไม่สามารถหาผู้เช่าได้จนสุดท้ายก็เปลี่ยนมาใช้วิธีการ สร้าง บริษัทนายหน้าขึ้นมาเอง และทำให้ธุรกิจเติบโตและประสบความสำเร็จในที่สุดครับ บทเรียนสำคัญจากประสบการณ์ชีวิตของอาจารย์คิมก็คือ หนึ่ง ไม่มีทางลัดของการลงทุน ต้องอาศัยประสบการณ์และเครือข่ายที่แข็งแกร่ง ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินทุนหรือความสามารถในการกู้ แต่ ขึ้นอยู่กับ ความรู้ที่แท้จริงมากกว่า และสามเราควรมองหาจังหวะจากสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นครับ สรุปแล้วก็คืออสังหาริมทรัพย์มีศักยภาพในการเติบโตสูง แต่ต้องอาศัยความรู้ทำเล และการจัดการความเสี่ยงที่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นนักพัฒนานักลงทุนหรือแม้แต่นายหน้าอสังหาริมทรัพย์ การเลือก โอกาสที่เหมาะสมจะช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มและการเติบโต ในระยะยาวครับ โอเคครับ ขอคุยเกี่ยวเรื่องอสังหาริมทรัพย์แค่นี้ก่อน เพราะส่วนใหญ่ในคลิปนี้จะพูดถึงเรื่องทองคำมากกว่า ในเนื้อหา คลิปที่แล้วที่ผมทำเกี่ยวกับเรื่อง Digital Asset ได้พูดถึงความแตกต่างระหว่าง Money และ Currency ไปแล้ว โดยอธิบายว่า Money หรือเงินเป็นสิ่งที่มีมูลค่าจริง เช่นทองคำเป็นต้น ส่วน Currency หรือเงินตราเป็นเพียงแค่สิ่งที่ถูกสมมุติขึ้นมาให้เป็นตัวกลางการแลกเปลี่ยน โดยแต่เดิมแล้วเนี่ยยังมีสินทรัพย์มาคอยมา back อยู่ เช่นทอง เงินตรามีไว้แลกทอง แต่พอนานๆเข้าก็เกิดการพิมพ์เงินขึ้นมาเฉยๆเลย แต่ว่าไม่มีทองมาคอย back อยู่ข้างหลัง จึงกลายเป็นระบบ Fiat Currency หรือเงิน Fiat ซึ่งถ้าเราถูกเรียกว่าพิมพ์ขึ้นมาจากอากาศได้เลยครับ เนื่องจากว่ามันไม่มีทองคำมาคอย back เลย และทำให้มันเสื่อมค่าได้ง่ายมากๆ ยกตัวอย่างเช่น ระบบการแลกเปลี่ยนเงินของสหรัฐอเมริกา ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสงครามโลกครั้งที่สองทองคำเนี่ยไหลเข้าสหรัฐอย่างมาก เนื่องจากว่ายุโรปต้องการสินค้าจำพวกโยธาปกรณ์ อาวุธสงครามสำหรับสงครามโลก ในตอนนั้นนะครับทำให้สหรัฐกลายเป็นศูนย์กลางทางการเงิน และมีทองคำเก็บอยู่มากที่สุดในโลก พอถึงสงครามเวียดนาม ค่าใช้จ่ายของสหรัฐสูงขึ้น เนื่องจากสงครามที่ยืดเยื้อ จึงทำให้ทองคำที่อยู่ในคลังสำรองเนี่ยลดลง สหรัฐจึงทำการพิมพ์เงิน fiat ขึ้นมาใช้ในตอนนั้น จึงทำให้ประเทศอื่นเนี่ยกลัวว่าดอลลาร์มันจะไม่มีทองให้แลกจริงๆนะ ก็เลยขนย้ายเรือกันมา มาถึงปุ๊บแลกทองกับดอลลาร์สหรัฐ เอาทองกลับไปเก็บที่ประเทศตัวเอง จึงทำให้ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง สหรัฐได้ทำการยกเลิกการแลกเปลี่ยนระหว่างทองคำกับดอลลาร์ ทำให้ดอลลาร์กลายเป็นเงินที่ไม่มีทองคำคอยมา back อยู่ข้างหลังอีกต่อไป พอความน่าเชื่อถือในเงินดอลลาร์ลดลงประเทศอื่นก็ทยอยขายเงินดอลลาร์ทิ้งมากขึ้น จากแรกๆที่เก็บไว้นิดหน่อย จึงทำให้สหรัฐถ้าทำการไปเปิดดีลลับ ก็คือการเจรจากับซาอุดีอาระเบียว่าถ้าซาอุยอมขายน้ำมันซึ่งเป็นทรัพยากรสำคัญที่ทุกประเทศต้องการ เป็นเฉพาะแค่เงินดอลลาร์เท่านั้น สหรัฐจะยอมให้ความคุ้มครองทางด้านการทหาร สุดท้ายซาอุก็เลย ยอมรับข้อเสนอนี้ และก็ทำให้ดอลลาร์ยังคงมีมูลค่า และต้องถูกเก็บสะสมไว้ในแต่ละประเทศอยู่ เพราะว่ามันเป็นภาคบังคับที่ต้องมีเพื่อนำมาแลกกับพลังงานที่จำเป็นต้องใช้อยู่ครับ โดยวัฏจักรของการใช้ระบบเงินถูกแบ่งแบบนี้ หนึ่ง เริ่มต้นจากการที่มีทองคำค้ำประกันอยู่ข้างหลังเงินตรา สักพักหนึ่งพอเศรษฐกิจเริ่มเติบโต ก็มีการนำเงินไปสร้างสาธารณูปโภคต่างๆ และเพิ่มงบกลาโหมเพื่อเสริมความแข็งแกร่งของประเทศ ในช่วงนี้เป็นสัญญาถ้าเมื่อไหร่เราเจอสัญญาณที่จะเกิดสงครามให้รีบซื้อทองคำกักตุนไว้ เพราะพอเกิด step ที่สามหรือเกิดสงครามแล้ว จะมีการตีพิมพ์เงินมากขึ้น ราคาทองก็จะพุ่งขึ้นสูงแบบปรี๊ดๆเลย จากนั้นพองบประมาณของรัฐเริ่มตึงตัว เงินเฟ้อสูงขึ้นจนระบบเงินล่ม สุดท้าย คนที่ ถือทองคำทันเนี่ยก็จะรอดตัว ส่วนใครที่ไม่ถือทองคำก็จะถูกกัดกินมูลค่าในเงินที่เรามีอยู่ และก็ อีกไม่นานรัฐก็จะกลับมาประกาศให้ใช้เงินตราเหมือนเดิมอีกครั้งเป็นระบบอย่างนี้ไปเรื่อยๆตามวัฏจักรของประวัติศาสตร์ครับและทางการป้องกันการเสื่อมของเงิน อย่างแรกคือเราห้ามมองแต่ตัวเลข เพราะว่า หนึ่งล้านบาทในปัจจุบันบางทีอาจจะกินไม่ได้แม้แต่ข้าวมื้อเดียวในอนาคตก็ได้ และเราต้องไปหาสินทรัพย์ที่มูลค่าจริง เช่น ทองคำ อสังหาริมทรัพย์ หรือว่าจะเป็นพวกทรัพยากร และเมื่อไหร่ที่เรารู้จักวัฏจักรนี้และเข้าใจมัน โอกาสที่จะรวยก็มีอยู่ห่างไกลจากมือเราครับ สรุปก็คือการทำความเข้าใจ Money Currency และ Fiat Currency ช่วยทำให้เรารับมือกับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจได้ดีขึ้น และทองคำมักมีมูลค่าสูงขึ้น เมื่อเกิดสงคราม และการลงทุนในสินทรัพย์ที่เป็นของจริงไม่ใช่แค่ตัวแรกเป็นทางที่ดีกว่า และมีโอกาสเสี่ยงน้อยกว่า สุดท้ายนี้ถ้าเราสามารถเปลี่ยนสินทรัพย์ทางการลงทุนได้อย่างชาญฉลาด โอกาสรวยก็ยังไม่อยู่ห่างไกลจากเราแล้วครับ เพียงแค่เอื้อมมือและลงมือทำเท่านั้นเอง ขอบคุณครับ